มีคนแนะนำกาแฟตัวเนี้ยว่าป้ากินดู ว่า ขาที่ป้าปวดหัวเข่าที่ป้าปวดป้าจะดีขึ้นโรคเบาหวานแล้วจะดีขึ้นป้าก็เลยบอกว่าป้าไม่เคยกินกาแฟ ป้าไม่เคยกินเลยป้าก็ไม่กล้ากินป้ากลัวนอนไม่หลับเขาบอกว่าลองกินดูมันไม่มีคาเฟอีน ป้าก็กินไป วันแรกอ่ะป้าก็นอนดึกหน่อยแต่มันก็หลับลึกอยู่นะ พอ 2-3 วันหลัง ป้ากินไปกินมาขาป้ามีแรงขึ้น เส้นมันขยับขึ้นนะแต่มัน ขึ้นกระไดได้แต่มันก็ ยังค่อยๆขึ้นไปหน่อยนึงพอพักกินได้เป็นเดือนป้าไม่ต้องใช้อะไรเลยขึ้นได้ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย ป้าว่าจะกินกาแฟนี่ไปเรื่อยๆถ้ามีปัจจัยนะเพราะป้ากินถั่งเช่ากินยา สมุนไพรมาหลายยี่ห้อแล้วมันก็ไม่ได้เรื่องป้ากินอันนี้ป้าถูกกันแล้วพอหมอนัด โรคเบาหวานความดันไขมันป้าก็ไปหาตามหมอนัด ป้ากินได้ประมาณเกือบเดือนอ่ะ ป้าก็หมอนัดป้าก็ไปป้าหมอก็บอกโอ้เบาหวานป้า ลดลงนะความดันดีขึ้นไขมันก็ปกติ ป้าก็โอเค มันก็ดีทุกอย่างนะมันช่วยเราได้ทุกอย่างเลย แล้วก็เรื่องที่ว่าเราปวดขาปวดอะไรเนี่ยมันก็ช่วยเราได้ทำให้เราเดินคล่องขึ้นกระไดก็ไม่ต้องใช้ตัวช่วยอะไรป้าไม่ต้องคลานอีกแล้วไม่ต้องทรมานอีกแล้วมันดีขึ้นมากๆเลยป้ากินตอนนี้ป้ากินยังไม่ถึง2 เดือนเลยรู้สึกว่ามันดีมากป้าจะกินต่อไป คนที่ยังไม่กล้ากินป้าขอแนะนำให้กินเลยเพราะว่า กินแล้วมันดีกับต่อสุขภาพเรา เงินทองอ่ะเราหาเมื่อไหร่ก็หาได้แต่โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันทรมานมากนะเพราะป้าเป็นมา20 กว่าปีแล้วจะ30 ปีแล้วมันทรมานป้ารู้ว่ามันเป็นยังไง จะเดินจะนั่งมันก็มีแต่โอยโอยกินไปเหอะ เพราะว่ามันไม่ใช่แพงมากนะป้าว่าเพื่อสุขภาพของเราอ่ะ กินแล้วเราดีขึ้นอ่ะให้กินกันเถอะ ป้าว่ากินเถอะดีที่สุดเลยกาแฟตัวนี้ป้าว่าดีเพราะป้ากินลงมาเยอะแยะไปหมดแล้วอ่ะ ขนาด สมุนไพรที่แพงแพงป้ายังซื้อกินนะกินมามัน2 ปีได้แล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอ่ะป้าต้องหยุดอ่ะ แต่กาแฟตัวนี้ป้าว่าไม่ได้แพงนะกินแล้วโอ้โห ดีมากเลย แล้วโรคภัยไข้เจ็บที่มันอยู่ในตัวเรามันก็ขับออกขับออกอ่ะ ป้ากินมาเพิ่งยังอีก2 วัน 2 เดือนอ่ะมันขับดีจังเลยป้าว่ามันดีมากเลยป้ายอมรับมากเลยที่เราเป็นโรคไม่ว่าโรคอะไรทุกโรคเลยกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ขับเราออกเองอ่ะ